I don't want a lot for Christmas.
เพลงสุดตำนานของ Mariah Carey All I Want for Christmas Is You
เพลงนี้ได้ยินตั้งแต่ต้นเดือน 11 แล้ว
จริงๆ เพลงนี้ถูกปล่อยมาตั้งแต่ปี 1994 แล้ว
นานมากแล้วนะเนี่ย
สมัยก่อนก็คือไม่ได้ดังหรอกครับ แต่ปัจจุบันก็คือ อื้อหือกลับมาติด top chart ตลอดในช่วงคริสต์มาสเนี่ย
แล้วเบื้องหลังความสำเร็จของเพลงนี้คืออะไร โดยจากการวิเคราะห์ของแฟนคลับ และก็สื่อหลายสำนักเนี่ยเขาบอกว่ามันคือความง่าย และก็เหนือกาลเวลา แต่งง่ายๆ เนื้อร้องง่ายๆ ว่ากันว่าใช้เวลาแค่ 15 นาทีก็แต่งเสร็จเลย ฟังแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันมาจากยุคไหนเลย คืออยู่เหนือกาลเวลาสุดๆ ส่วนต้นตอที่ทำให้เพลงกลับมาฮิตได้ในยุคปัจจุบันเนี่ยคือมาจากหนังเรื่อง Love Actually หนังรักในช่วงวันคริสต์มาสที่ฉายตั้งแต่ปี 2003 แต่ทางศิลปินเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะฮะ ในปี 2019 มารายแครีก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน คือหลังจบฮาโลวีนมาหมาดๆเลย ซึ่งก็ได้โพสต์มาต่อเนื่องจนถึงปี 2023 และแน่นอนว่าเงินบำนาญเข้าทุกปี ซึ่งมารายแครีได้รับส่วนแบ่งจากการที่คนเข้ามาฟัง ตกปีละประมาณ 80 กว่าล้านบาท
Passive Income แบบของแท้